เนี่ยที่ว่า ผมมาหาสมแต่แต่เขาเราผิดหวังมาเพื่อน อ๋อ ว่าจะมา
กบตัวแรกเนาะได้แล้ว ครับเหือมาประมาณจากสองร้อยเมตรนี่แหละครับได้แล้วตัวหนึ่งผลอุ้ย ตัวแม่อย่างดีเลยตัวใหญ่ขนาดประมาณจากสามขีดสี่ขีดพูดแล้วตัวนี้ เอามันมานแล้วมือนี่ โอ้ได้อีกแล้ว ได้เป็นตัวที่สามได้นี่ ขึ้นมาก็ใช้เวลาอยู่ประมาณจากสามสิบนาทีนี่แหละเนาะ ประมาณนี้ได้แล้วสามตัวนิมิตหมายที่ดี มันมานแล้วมือนี่ครับพี่น้อง ติดตามกันไปยาวๆครับมือนี้ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลครับ ก็สิประมาณจากตีหนึ่งตีสองพู้นแหล้วครับจังจะได้ กลับคืน ท่าเนาะกลับคืนเมื่อ ก็สิเอาจน มือนี้เพราะว่ามันบ่ได้มาหลายมือเลยเด้ นัดกันมามือนี้ บ่ได้มากับประมาณจักอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆประมาณนี้ มือนี้เป็นนัดกันมาผ่านสายันพันจันเพน ทีมงานคนโลหิมนี่แหละครับพี่น้องมา มาหาการกบมือนี้ ได้สามตัวแล้วครับ กับบอกล้า ให้พี่น้องได้เบิ่งตอน ตอนเอาแหลมเนาะเอา เอาแหลมซักเอา กับบอกยันมันเป็นการทรมานสัตว์เนาะยัน มันผิดกฎทาง YouTube เพิ่นก็ให้เห็นตอน นี่แหละตอนถอดออกจากซ่อมแล้วถอดออกจากแหลมแล้ว เนาะตามกันไปยาวๆครับพี่น้องครับ กบเขาหูแต่ว่า ซ่อมซักซักได้แล้ว หูบ่ลึกปานใดเนาะ ดินกะแก่นเติบอยู่ แต่ได้ขุดขุดบด บ่ได้ขุดลึกปานใด เอาไม้พายขุดเอาเลยลืมเอาเสียมมามื้อนี้ก็ได้ พานจันเพนเป็นมือจุกครับ
เพื่อนนี่ชอบจก
<laughs> อุ้ยน้องเอ้ย
ไอ้
โอ้ยแม่ง
ปูกบก็ได้โอ้ย
ท่านว่าเรื่องจกนี่ไอ้
คัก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 มือนี้มานแล้วครับมือนี้
สามโลว่าบ่ขาดเลย
โอ้ยครึ่งทางเลยได้นี่ โอ้ยมัน
สามโลกว่าแล้ว
ได้แล้วประมาณสามสามโลเนาะ ขากลับลงเมื่อนี่ก็จะเอาประมาณจักสามกิโลนี่ละ เป้าหมายอยู่ที่หกกิโลมือนี่ ค่ำคืนนี้ครับเป้าหมายอยู่ที่หกกิโลเลย ตั้งเป้าหมายไว้สิได้
มีได้
ซ้ำใด
มีได้แบนหนึ่งเนาะ มาที่หมอค่อยไปเลี้ยงเมื่อนั้นห้วย
มาเลี้ยง
ไม่ได้ยังมาเห็นในกอไผ่ มันอยู่หันเลยเนาะ
โอ้จนหิวซี ปาดที่ทั่วกุบ ไปเดิน อุ้ย เที่ยงคืนกว่าแล้วครับ
การบ่อยู่เนาะ
น้องเลย
มันอยากรู้สึกอยากนอนแต่ลงไป
ไปตั้งแต่สองทุ่มครับ จนโอ้เที่ยงคืนกว่า